สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาดูน้องเอลซ่าอาบน้ำนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ วันนี้น้องเด็กอ้วนอาบน้ำนะคะ คุณตาได้อาบน้ำให้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ดูเด็กอ้วนทำนะคะ นี่นะคะ คุณตาก็ได้อาบน้ำให้น้องนะคะ ดูดู ดู ดูอ้วนทำนะคะ เด็กอ้วน แน่ ก็ต้องขอบคุณแม่แม่ FC ด้วยนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้น้องเอลซ่านะคะ ได้กินกล้วยนะคะ น้องก็กินเก่งมากเลยค่ะ นี่นะคะ ขาหมูนะคะเนี่ย ขาหมู เด็กสมบูรณ์นะคะเนี่ย เด็กสมบูรณ์ ได้เล่นน้ำนะคะ ดูดูดูเด็กอ้วนทำ ดูกินน้ำนะคะ แหม มันแย่งคุณตาแล้วนะคะ เด็กอ้วนโวยวายค่ะ เด็กอ้วน แน่ อ้วนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ขี้โวยวายด้วยค่ะ ขี้โวยวายด้วย คุณแม่ก็จะห่วงนะคะ คุณแม่ทิมมี่ก็จะห่วงลูก ดูดูมีการเอาตัวไปถูคุณแม่อีกนะคะ ดูหลังนะคะเนี่ย อาบน้ำเองค่ะ หนูอาบน้ำเอง แหม แน่ อิ่มแล้ว
นี่ตักนี่นี่นี่อาบแล้วล่ะ ตักตักตัก
ดูขานะคะ เป็นมัดๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ดูนางทำ ดูเอาตัวไปถูคุณแม่นะคะ
นี่ค่ะ อาบน้ำก่อนเลยอาบน้ำก่อน
ไม่ถูสบู่บอกวันนี้ เอ๊ะ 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 อ๋อ อาบน้ำเองนะคะ ดูดูดู ดูดูดูนางทำนะคะ เด็กความน่ารักของเด็กนะคะ เด็กก็คือเด็กวันยังค่ำนะคะ ความน่ารักของเขา นี่ นี่อาบน้ำเองด้วย หนูโตเป็นสาวแล้ว นี่ ดูก้นนะคะ ดูก้น ดูก้นนาง ตูดเบลอเลย ควาน
คือมันได้สู้มันบ่ได้ อาบน้ำแล้วอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำเก่งก่อน เก่งเลย
อ่า นี่นะคะ ดูเด็กอ้วนทำนะคะ โอ้ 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 เออ ดูนางอ้อนนะคะ นางอ้อนนะคะ ดู นี่อ้วน
ไกลเลยนกงา ไกลเลย ไกลเลย อ้วนอ้วนอ้วน ไกลเสร็จแล้วเนื้อนิ่งก็ยืนนิ่งเนื้อนิ่งสน เนื้อนิ่งสน
ดูอ้วนทำนะคะ
ว่าเบอร์สีบ่เนาะ อัดกันก้อนก็ไอ้เนาะเข็มกันก้อนนั่นเข็มกันตัวจอนไม่แล้ว นิ่งแล้วเจ้า ไหน เว้ยกี่จบแล้วกี่ มาหมดเลยเนี่ยกูเรามันไม่ได้กดทำไมโง่เลยอาทำไว้ เออ เนาะ
อากาศร้อน <coughs> อากาศร้อนมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ย อ้วนง่วงนอนละ
บอลกี่โมงแล้ววะ แจ็ค โอ้ยอย่าโทษเลย มาม้อยม้อยนะคือใกล้บนชอบจีนี่เต้าเต้าเลย
คุณตาล้างตูดให้ด้วย ล้างก้นให้ด้วยนะคะเนี่ย นี่เด็กอ้วน เด็กอ้วนมีเหาด้วยนะคะ เด็กอ้วนเนี่ย เด็กมีเหา เด็กอ้วนมีเหา นี่นะคะ เอาความน่ารักของเด็กอ้วนมาให้ดูค่ะ เด็กอ้วนอาบน้ำค่ะ นี่นะคะ ดูเด็กอ้วนทำค่ะ ดู ดูนาง อ้วนเอ้ย เพิ่งอาบน้ำเสร็จอ้วน ดูคัน นางคันฮะ คันหางนะคะเนี่ย ตีหางละ แน่ แน่ ดูอ้วนทำ นี่นะคะ เด็กน้อยอาบน้ำเสร็จแล้วไปอ้อนแม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องพังอันดาพลายนพเก้าค่ะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ